หรือมันปลิวไปลูกนึงนะ
ปิวขาดไปควง
ขาดไปขั้วนึงตรงนี้ยางหยดติ่งติ่งอ่ะ
เจ้าช็อตถีบเราแทบหงายท้อง
แล้วตูจะยิงได้ไหมเนี่ยพี่เจ้า
แรงมาก
แม่เจ้า
เดี๋ยวนะลูกไป
อ่ะต่ออันนี้เป้าหมายต่อไปของเราก็คงน่าจะเป็นแตงโมนะ
แตงโมเนี่ยขวดน้ำอีก
อ่ะเฮ้ยอยู่ตรงไหนอะ
ข้างบน
อ๋อ โอเคมันมีขวดน้ำอยู่บนข้างบนแตงโม
เอานะ
เออเอาอ่ะ เฮ้ยเราเมื่อกี้มันกระเด็น
เอานะ
เชิญเชิญ บอ แม่นชิหาย โอ้ ขวดน้ำทะลุเลยอะ ทะลุแบบแตกกระจายอะ แต่ขวดน้ำยังติดที่เดิมนะแต่เขาบอกว่าน้ำข้างในนั้นออกมาหมดแล้ว
ไม่ทราบ
ตอนนี้เป้าเหลือแตงโมอย่างเดียวอะ เฮ้ย มันดีดนายเป็นไงบ้าง
มันอยู่ที่เราตั้งหลักอะ
แล้วเรายิงแม่งไม่ดีดเรากระเด็นเลยวะ
ยิงได้เดี๋ยวเรา